จบใจพาวิ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องมิสเตอร์หยองนะคะ วันนี้มิสเตอร์หยองจะพามาทำอะไรคะวันนี้
กินข้าวป่านะครับวันนี้
กินข้าวป่านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปซื้อไก่ย่างนะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแวะเข้าไปข้างในเลยนะคะ วันนี้คนไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสกันนะคะ ไปซื้อไก่กัน
หรือปลาดุกเดี๋ยว
เอาอันนี้ดีกว่า เอาไข่ให้พี่ด้วยอันหนึ่ง
อืม
เลือกเลยลูกไก่ย่างคอหมูย่างจิ้มย่างน
ใหม่ๆเลยครับ
ำชุดหนึ่งเนาะ
ครับ
ส้มตำด้วย
ส้มตำ
ตำอะไรดีลูก
อันนี้ย่างจิ้มนะครับ ครับผม ปูปลาร้า
อันนี้จะเป็นไก่วิเชียรที่เราแวะซื้อก่อนหน้าที่จะไปน้ำตกนะคะทุกคน
เอาข้าวเหนียวไหมหรืออะ
ก็คือร้านนี้คืออร่อยมากนะคะ แต่เราสั่งก็คือบอกว่ากลับบ้าน แต่จริงๆเราไม่ได้กลับบ้านนะคะ เราจะไปเที่ยวต่อนะคะ
กลับบ้าน มีปีกไหมมีปีก
หมดแล้วไม้เหลือแต่ไม้เล็ก ให้ถ่ายรูปเลย
ได้ของครบยัง นี่ เอาเข้าป่าจริงๆเดี๋ยวดูจากการแต่งตัว นี่ไม่ค่อยมีคนเลย
ถ่ายข้างหน้าเลย
เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหน้ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องลงชื่อเข้ากันนะคะ ให้ลงคนเดียว
น้องหมาน้อง
แล้วเรากำลังเดินเข้าไปที่น้ำตกนะคะ ลงตรงไหน
ลงตรงไหน
นี่ว่าเหมือนไม่มาน้ำตกเหมือนมานาเหมือนไปไล่อะ
ถอดแมสได้ยัง
ใครก็ถอดแมสได้ ได้ไปกี่อย่างอาหาร 3 อย่างกี่อย่าง
สามอย่างก็พอ
เฮ้ย เหนื่อย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ตอน ถึงน้ำตกเลยนะคะ เพราะว่าข้างในก็เดินไกลอยู่เหมือนกัน ก็มันมีโต๊ะนั่งอยู่
นั่งโต๊ะก็ได้นะ นี่ครับ
นมลืมมา
นี่เป็นแอร์แล้วมันถูกไป
ฟองน้ำ
หาที่ไหน ฝั่งไหนดิฝั่งเดิม
ฝั่งเดิมดีกว่าเดี๋ยวเดินไปเดินมาอีก
มันเยอะนะฝั่งเรา
โอเคไปถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ มาได้ส้มตำมา
อืม
นี่ต้องยืนตรงนี้
อืม
เห็นอยู่หรือต้องยืนตรงนี้ถึงจะเห็น
เอา
เออ ไหน นี่หมูนะคะหมู
ผักกินผักก็
ข้าวเหนียว ไก่ หมูจะ ไก่อันนี้เราซื้อมาจาก ไก่ย่างวิเชียรนะคะซื้อมาจากเพชรบูรณ์ ไก่ย่างวิเชียรอยู่เพชรบูรณ์เนี่ย นี่เราตื่นตอนเที่ยงนะคะแล้วก็เดินทางมาที่นี่ในตอน กี่โมงแล้วนะบ่ายโมง
อืม
บ่ายโมงเพื่อจะมากินข้าว
ร้อน อือหือ
จริงๆ ที่มีน่องตรงนี้ บรรยากาศดีส้มตำอร่อย ไก่ก็อร่อย
อืม อืม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ฟังเขากิน
อืมจุดนี้
นม ล้างเนี่ย หน้าหนาวกับคนนี้
ย้ายที่ก่อนครับ
บรรยากาศมันได้ข้างหลัง จะหมดเยอะค่ะนี่ย้ายที่
ดูเสือ
สวยดิ หมู โอ้ยกินหกหมดท่านผู้ชมบอกว่าสกปรก
อืม เดี๋ยว
โอ้ย เนื้อไก่
โอ้กินหนังหมดเลยไง โอ้โห หนังเปล่า
ชิวๆบนริมทาน
หนังไปไหนหมดเนี่ย
เอา
โอ้ กินหนังหมดเลย
จะ
อืม
อืม
โอ้ เจอกิน
โอ้โห ถ้าแบบไก่ตัวนึงนะเละแบบนี้นะอืม
อือหือโอ้ย นี่จะเป็นบรรยากาศนะคะน้ำตก เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ
อันนี้ลงเปล่า
โดดน้ำดิ เออเดี๋ยวก็ร่วงจริง <laughs> ถ่ายรูปดิ เนี่ย ชิวๆอันนี้จะถ่ายรูปกันก่อนนะ ยืดขาหน่อย
อะไร
เออ นั่นแหละ โอเค สวยเนี่ย
อะไรอ่ะ จบใจถ้าวิ่งนี่
อันนี้มันจะมีน้ำตกตรงนี้ที่เป็นชั้นนะคะ แล้วก็นู่นเลยไปตรงนู้นอีกนะ แต่เราไม่ได้ไป มันเยอะ ทำไรอ่ะ เออโอ้ยเออ โหหน้าดำปีเลย ร่มรื่นมากทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็กินอิ่มแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ กินข้าวป่าริมธารน้ำตกนะคะ วันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องอะไรคะ
มิสเตอร์หยอง
ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย